สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ iPad Gen 7 นะคะ ของลูกค้าส่งจากจังหวัดตรังนะคะ ส่งมาถึงเมื่อวานเนาะ วันนี้เราจะมาถอดเปลี่ยนให้ค่ะ กล่องใหญ่มากเลย นี่น่าจะใส่กล่องมาด้วยนะ อันนี้มาแกะดูพัสดุก่อนค่ะ ลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ เป็นของ iPad Gen 7 ค่ะ นี่มาถอดดูข้างในก่อนนะคะ ลูกค้าว่าบอกว่าแบตหมดเร็ว ส่งมาให้เปลี่ยนแบตให้หน่อย โอ้นี่ค่ะ
มีถุงใส่พัสดุไหมพี่
มีแต่ถุงเล็กครับ ถุงใหญ่ไม่มี
แล้วกระดาษนะพี่
ซองกระดาษ
ซองกระดาษส่งได้ไหม
มีค่ะ อันนี้ลูกค้าใส่มาทั้งกล่องนะคะ ซองเล็กซองใหญ่
เอาประมาณใส่เสื้อได้ ราคาเท่ากันไหมพี่
5 บาท นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ที่แตกน่าจะเป็นฟิล์มกระจกนะคะ ที่แตก แบตหมดเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทสชาร์จดูก่อนนะคะ ว่าเครื่องติดปกติหรือเปล่า หน้าจอสัมผัสได้หมดไหมนะคะ ก่อนที่จะถอดเครื่องค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเครื่องมีแบตหรือเปล่า กำลังเปิดนะคะ อันนี้เครื่องติดปกตินะคะ ลูกค้าแจ้งบอกว่าแบตหมดเร็ว ต้องดูก่อนว่าแบตข้างในเหมือนจะบวมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่าเหมือนกระจกช่วงนี้เหมือนว่ามัน ห่างๆ มันจะไม่ค่อยสนิท ฝั่งนี้มันจะดูสนิทกว่าฝั่งนู้นมันเหมือนว่ามันมีรอยแยก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถอดเครื่องนะคะ นี่เราปิดเครื่องก่อนค่ะ ก่อนที่จะถอดเครื่องก็ต้องเทสชาร์จก่อนว่าสัมผัสตรงสัมผัสได้ปกติหรือเปล่านะคะ โอเค ถอยกล้องไปนิดนึงค่ะ นี่เราก็จะเป่าผ่าทัดออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่แบตเตอรี่ได้นะคะ วางเลยพี่เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวยกเอาใบไปให้จ้ะ อันนี้เราก็จะเป่าพออุ่นๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผ่า ฝั่งนี้จะผ่าทีหลังเพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีแพรทัดนะคะ เราจะผ่าจากฝั่งนี้ หรือผ่าจากช่วงหัวมาก็ได้นะคะ ข้างๆเขาลงของ เสียงก็จะดังนิดนึง รุ่นนี้ต้องผ่าทัดแยกออกจากจอก่อนนะคะ ถึงจะถอดแบตได้ ใช้แผ่นมิเนียมจิ้มให้ได้ก่อนแล้วค่อยใช้แผ่นพลาสติกเข้าไปรูดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ค่อยๆลูดออกนะคะ นี่ค่ะ ผ่าเส้นกาวมันออก ตัวปลดล็อกได้ไหม ตัวปลดล็อกได้ไหม ติดไอคาวใช่ไหมสรุป เดี๋ยวให้น้องมันไปใส่เอง เพราะเขาบอกเขาจำได้ อันนี้ผ่าออกแล้วนะคะ อันนี้ตัวทัชสกรีนนะคะ จะแยกจากจอนะคะ ก่อนที่เราจะเอาแบตเตอรี่ออกได้ อันนี้ต้องแยกทัชออกเรียบร้อยก่อน แล้วก็มาถอดน็อตกันค่ะ ตัวนี้จะมีน็อตยึดจอนะคะ4มุมนะคะต้องถอดออกให้หมดเลย ก่อนที่จะยกจอขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ใต้จอค่ะ ต้องยกจอขึ้นมาก่อน อันนี้ต้องค่อยๆยกขึ้นนะคะหน้าจอ เพราะว่าตามมุมมันมีกาวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แบตมันเริ่มบวมหน่อยๆแล้ว อ๋อ น็อตมุมนี้ยังไม่ได้ถอด หลังจากถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะยกขึ้นได้แบบนี้ นี่ค่ะแต่ว่าแบตมีบวมนิดๆนะคะ ก่อนที่จะถอด เครื่องนะคะแต่ว่าเครื่องเราปิดเครื่องแล้วนะคะ เราต้องการที่จะให้เครื่องมันตัดไฟแบบสนิทก็ต้องถอดน็อตออกก่อนตรงน็อตที่ล็อกแบตนะคะเดี๋ยวให้ดูน็อตก่อน ตรงตำแหน่งที่ แบตเตอรี่นะคะจะมีน็อตอยู่นะคะ ให้ถอดน็อตออกก่อน แล้วใช้พลาสติกนะคะเสียบเข้าไปเพื่อที่จะตัดไฟ เพราะแบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นหน้าสัมผัส ให้มันตัดไฟไปก่อน เพราะเผื่อมือเราไปโดนมันจะได้ไม่เปิดเครื่องเองนะคะก่อนที่เราจะมาถอดจอถอดอะไรพวกนี้นะคะเนี่ยจะสังเกตว่าแบตมันบวม แบตบวมแล้วนะคะ น็อตพวกนี้จะเป็นตัวล็อกจอ ล็อกแพทัชสกรีนนะคะ เอาซิงค์ออกแล้วก็ถอดจอ นะคะ อันนี้ยกออกไปก่อน ถอดจอแล้วก็ถอดทัชสกรีนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแพร home แพรปุ่ม home นะคะ นี่ค่ะถึงจะถอดออกได้ นี่นะคะ ตัวทัชสกรีนถอดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะคะ ก็ต้องมางัดออกตัวนี้ที่เราใส่ขัดไว้ กันเครื่องมันเปิดเองนะคะเผื่อมือเราไปโดนปุ่มนะคะ เซฟไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัวก้อนนี้บวม จะสูงกว่านี้นิดนึง มางัดแบตเตอรี่ออกเลย ลูกค้าบอกไม่รู้ว่าทำไมแบตมันหมดเร็วนะคะ คือแบตมันบวมแล้วก็ตามอายุการใช้งานเนาะ ก็จะหมดเร็วประมาณนี้ แม่เหล็กติดน็อตไว้ก่อน นี่ค่ะ ขึ้นแล้วหนึ่งก้อนเหลืออีกหนึ่งก้อนค่ะ นี่ค่ะแบตเตอรี่ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตัวนี้บวมอีกข้างหนึ่งยังไม่บวมก็เลยสังเกตส่องดูจอช่องไฟมันห่างกันก็เลยต้องมีข้างหนึ่งบวมนะคะตำแหน่งก็เลยจะไม่เหมือนกันค่ะ โอเคทีนี้เราก็มาใส่แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ ถอดแบตเตอรี่เก่าออกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่แบตเตอรี่ใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น iPad Gen 7 นะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ก็คือประกัน 6 เดือนนะคะ สติกเกอร์ประกันจะอยู่ที่แบตแล้วนะคะ อันนี้เดือนมกรานะคะ แบตเตอรี่ใหม่ก็คือประกัน 6 เดือนค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไปเลย ก่อนที่จะใส่แบตเตอรี่ใหม่อย่าลืมติดกาวสองหน้าที่แบตด้วยนะคะ กันแบตมันเขยื้อนเนาะ กันแบตมันขยับนะคะ ที่เรางัดออกเมื่อกี้ที่มันออกยากๆก็คือใต้แบตมันมีกาวสองหน้านะคะ แต่ใครที่งัดไม่เป็นก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะรั่วได้ถ้างัดไม่เป็นหรือใช้พลาสติกหรือของที่มีคมไปจิ้มนะคะ มันก็จะช็อตได้ค่ะ อันนี้ก็คือกาวสองหน้าแบบนี้ ใส่แบตใหม่เข้าไปก็ต้องใช้พลาสติกขัดไว้ก่อนนะคะ จนกว่าเราทำความสะอาดโครงพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะลงจอใส่จอใส่ทัชเรียบร้อยค่อยมาถอดตัวนี้ออกแล้วค่อยใส่น็อตตรงแบตนะคะ ทำความสะอาดก่อนเลย ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบเข้าคืนค่ะ มาดูว่าเราจะประกอบยังไงก่อนนะคะ ตัวนี้คือเคสทำความสะอาดเสร็จแล้วแบตเตอรี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาใส่ทัชสกรีนก่อนค่ะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่พลาสติกหยกยังเสียบไว้อยู่นะ ยังไม่เอาออกนะคะ เริ่มจากใส่แพรทัชก่อนค่ะ ใส่ตัวทัชสกรีนก่อนเลย ใส่แพรทัชหาที่พิงให้เขาก่อน ใส่ทัชแล้วก็ใส่แพรปุ่มโฮมค่ะ ใส่หน้าจอค่ะ สำคัญเลยนะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้เสียบไว้ตลอดนะคะ ให้เสียบพลาสติกขัดไว้อย่าให้แบตเตอรี่มัน เข้าเครื่องนะคะนี่ค่ะ ใส่จอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ test ชาร์จค่อยปล่อยพลาสติกตัวนี้ออกนะคะ ที่เสียบแบตค้างไว้เมื่อกี้ ทีนี้เราก็ต้องใส่น็อตแบตก่อน เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันเปิดไม่ได้นะคะ ใส่น็อตที่แบตลงไป เรามากดเปิดดูค่ะ ตัวน็อตใต้จอนะคะ ยังไม่ได้ใส่แล้วก็น็อตที่ล็อกจอนะคะ นี่เราจะมา test ก่อน แบตที่เราเปลี่ยนใช้ได้ไหมจอที่เราถอดสัมผัสได้ปกติอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พอทัชสัมผัสได้ปกติเราก็ค่อยมาใส่น็อตใต้จอนะคะ ทัชไม่ยอมขึ้นแล้ว ยังไม่ได้ใส่กาวเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็เปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ก็มาใส่น็อตที่ล็อกใต้จอค่ะ นี่นะคะ ใต้จอมีน็อตอยู่3ตัวค่ะ เสร็จแล้วก็เอาลงได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็มาใส่น็อตที่ล็อกจอค่ะ 4ตัวนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็สำรวจฝุ่นอีกรอบนึงค่ะ แต่มันก็จะดูยากนิดนึงเพราะว่ากระจกของลูกค้ามันฟิล์มมันแตกไง ก็เลยจะดูไม่ออกว่าฝุ่นอยู่ด้านนอกหรือด้านในนะคะ ในจอเก็บฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มาเช็คด้านนอก ก่อนที่เราจะลงกาว เดี๋ยวถ้าลงกาวไปแล้วมีฝุ่นอยู่ในจอมันจะ ต้องถอดทำความสะอาดอีกนะคะ โอเค โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่กาวค่ะ นี้เรามาใส่กาวเลยจ้า กาวก็ต้องค่อยๆใส่ตามขอบนะคะ ใส่กาวเสร็จเรียบร้อยก็ประกบลงเลยค่ะ ส่วนตัวที่มันล้นขึ้นมาพวกนี้เดี๋ยวให้มันแห้งแล้วค่อยใช้ทิชชู่เปียกเช็ดออกนะคะ หรือเราจะเช็ดออกเลยก็ได้ค่ะ แต่ต้องใช้น้ำยาช่วยนิดนึง นี่ค่ะ แล้วลูดออกเลย นี่นะคะ นี่เราก็รัดหนังยางไว้รอกาวแห้งค่อยเอาหนังยางออกค่ะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเปลี่ยนแบต iPad Gen 7 นะคะ อันนี้รีบจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ